สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้ผมพามาชม Honda City Hatchback นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดในรุ่นปรับโฉมปี สองพันยี่สิบสี่ มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างสำหรับในรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน แล้วก็ในรุ่นขุมพลัง e:HEV หรือว่าขุมพลังไฮบริดนะครับ ตอนนี้ก็จะทำตลาดทั้ง ห้า รุ่นย่อยแล้วนะครับ เรียกว่าจัดเต็มมากขึ้นโดยเฉพาะในขุมพลังไฮบริด e:HEV ก็จะเพิ่มรุ่นย่อยรุ่น SV เข้ามา ส่วนขุมพลังแบบเบนซินเทอร์โบก็จะมี สาม รุ่นย่อยเหมือนเดิม แต่ว่ามีการปรับราคาให้น่าสนใจมากขึ้น ทั้งในรุ่นของเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ แล้วก็ในรุ่นของเครื่องยนต์ไฮบริดเช่นกันครับ รุ่นแรกเลยนะครับในรุ่น SV ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เสริมทัพเข้ามาทำตลาดนะ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนราคาใหม่เช่นกัน ในรุ่น SV ขุมพลัง e:HEV นะครับในรูปแบบตัวรถแบบแฮชแบ็กแบบนี้นะครับราคาเริ่มต้น เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ต้องบอกว่าเป็นรถที่มีราคาที่น่าสนใจมาก เพราะว่าได้ขุมพลังไฮบริดเข้ามาได้ในเรื่องของ Honda Sensing แบบจัดเต็มเข้ามา แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับต้องบอกว่ามันประหยัดมากนะเคลมเอาไว้ถึง ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรครับ ก็จะเป็นรุ่น SV ใหม่ล่าสุดนะที่ผมอยากจะแนะนำเลย เพราะว่าเราก็ได้ไปทดสอบไปขับมาแล้วนะ Honda City รุ่นใหม่โดยเฉพาะในขุมพลังแบบ e:HEV ขับยังไงก็ประหยัด แล้วก็รุ่นนี้ก็ถือว่าใหม่ล่าสุดมีการปรับเปลี่ยนมาในโฉม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจังด้านหน้าก็มีดีไซน์ที่สปอร์ตมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวขอบด้านบนที่เป็นขอบโครเมียม ตรงนี้ก็อาจจะแลดูคล้ายกับในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินนะ ด้านหน้าอาจจะดูคล้ายกันชุดตกแต่งบริเวณกันชนด้านหน้าใหม่นะแม้ว่าจะมีดีไซน์ที่มันดูสปอร์ตมากขึ้น แต่ว่ามันก็จะดูคล้ายกันกับในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินทั้งหมด ด้านล่างก็ไม่ได้ใส่ในเรื่องของไฟตัดหมอกเข้ามาสำหรับในรุ่น SV เช่นเดียวกับตัวไฟด้านหน้านะครับรุ่น SV รุ่นนี้หรือว่าในรุ่นขุมพลังไฮบริดก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์อยู่นะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ครับก็น่าสนใจเลยนะรุ่นนี้ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับเนี่ยฮะที่อยากจะนำเสนอเลยนะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าว้าวมาก เพราะว่ามีราคาปรับลงมาอีกประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับเมื่อเทียบกับในโฉมที่แล้วนะครับในรุ่นปีที่แล้วต้องบอกว่า Honda ค่อนข้างจะปรับทับมาปรับราคาลงมาเพื่อจะสู้ศึกกับรถยนต์ในกลุ่ม City Car รถยนต์ไฟฟ้าได้อย่างสนุกมากๆ เพราะว่ารุ่นนี้ก็ถือว่ามีการปรับโฉมใหม่เพิ่มรายละเอียดของฟังก์ชันฟีเจอร์เข้ามา แต่ว่าราคานะครับของเดิม แปดแแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ปรับลงมาเป็น เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาลดลงมา ห้าหมื่น บาท แต่ว่าฟังก์ชันฟีเจอร์ก็ยังจัดเต็มทุกอย่าง พร้อมกับปรับเปลี่ยนในส่วนของหน้าตาปรับเปลี่ยนในส่วนของฟังก์ชันฟีเจอร์ใหม่เช่นกันครับ ถ้าถามว่านะครับเทียบกับในรุ่นซีดานที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ มันแตกต่างอะไรกันอย่างไรบ้างในส่วนของราคา ไม่ว่าจะเป็นรุ่น เอส วี ใหม่ล่าสุด แล้วก็รุ่น อาร์ เอส ราคาต่างกันประมาณ สี่หมื่น บาทครับ ก็เรียกได้ว่าใกล้เคียงกันนะสำหรับในส่วนของราคา ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับในรุ่น อาร์ เอส อย่างที่บอกไปว่าก็จะเน้นความสปอร์ตมากขึ้น จุดที่มันต่างกันอย่างชัดเจนก็คือในเรื่องของดีไซน์ของกันชนด้านหน้าก็มีดีไซน์ที่สปอร์ตมากขึ้น มีรายละเอียดการตกแต่งลาย Kevlar ลายคาร์บอนไฟเบอร์เข้ามา ส่วนช่องดักลมต่างๆนะครับอาจจะดูคล้ายกัน ตัวโลโก้ต่างๆก็นะครับสัญลักษณ์ H Mark ก็จะเป็นโลโก้สีฟ้าที่ใส่เข้ามาพร้อมกับ สัญลักษณ์ที่เป็นตัวแบต อาร์ เอส นะครับใส่เข้ามาด้วย เช่นเดียวกับชุดโคมไฟหน้าที่ตกแต่งเข้ามาก็จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดเช่นกันนะครับเป็นผลึกคริสตัลดูสวยงามมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอกก็จะมีการออกแบบช่องไฟตัดหมอกใหม่เช่นกัน แล้วก็ด้านในของไฟตัดหมอกที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับก็จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี เช่นกันครับ ชุดตกแต่งด้านบนนะขอบฝากระโปรงต่างๆนะครับในรุ่น อาร์ เอส ก็ตกแต่งเป็นสีดำมันเข้ามาทั้งหมดครับก็จะใส่เข้ามาทั้งหมดนะในรุ่นนี้ก็จะเป็นสีพิเศษอยู่แล้วนะครับก็จะมีเฉพาะในรุ่น e:HEV ที่ตกแต่งแบบ two-tone เข้ามานะครับสีน้ำเงินหลังคาสีดำจะเห็นได้ว่าหลังคาที่ตกแต่งเข้ามาก็จะเป็นหลังคาสีดำนะฮะเป็นการตกแต่งแบบ two-tone เข้ามาเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับก็จะเป็นชุดตกแต่งใหม่ๆนะที่ใส่เข้ามานอกจากตัวรถสีน้ำเงินแล้วนะครับหลังคาก็ได้หลังคาสีดำเข้ามานะครับก็จะสอดรับกับ ชุดตกแต่งบริเวณกระจกมองข้างที่เป็นสีดำมันเสาอากาศสีดำมันนะครับใส่เข้ามาด้วย รวมถึงล้อนะครับล้อที่เน้นความดุดันความสปอร์ตเข้ามา เพราะว่าล้อที่ใช้เป็นล้อลายก้านขนาด สิบหก นิ้วนะครับตอนนี้ก็ตกแต่งเป็นดำมันเข้ามาเช่นกันนะในตัว อาร์ เอส ก็จะเหมือนกันทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบแล้วก็รุ่นขุมพลังไฮบริด e:HEV ครับด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีโลโก้ตัวแบต อาร์ เอส เข้ามาแล้วก็สัญลักษณ์ที่เป็นขุมพลัง e:HEV เข้ามานะฮะตรงนี้ก็จะเหมือนกันลายเส้นของไฟต่างๆนะครับในรุ่น อาร์ เอส ก็จะเป็นสัญลักษณ์รมดำเข้ามาบนหลังคาด้านบนเนี่ยฮะเห็นไหมครับตัวหลังคาแล้วก็ตัวสปอยเลอร์ด้านบนนะครับที่ใส่เข้ามาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามก็จะตกแต่งเป็นสีดำมันเข้ามาทั้งหมดเช่นเดียวกับเสาอากาศที่เป็นแบบครีบฉลามเช่นกันครับดีไซน์ด้านท้ายนะเหมือนกันเลยนะครับดีไซน์ก็เน้นความดุดันมากขึ้นแล้วก็มีการออกแบบช่องที่เป็น diffuser รีดอากาศเข้ามาครับ นะออกแบบเป็นช่องรีดอากาศดูสวยงามแล้วก็มีการ diff ลายแบบ Kevlar หรือว่าลายคาร์บอนไฟเบอร์เข้ามานะครับ ครบเลยสำหรับในรุ่น อาร์ เอส ส่วนรายละเอียดด้านในก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับแฮชแบ็กเหมือนกันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับพับเบาะต่างๆนะครับด้านหลังก็จะเป็นประโยชน์เลยสำหรับคนที่ชอบดีไซน์แบบ Hatchback ห้าประตูแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถปรับได้ถึง สี่ รูปแบบนะครับอย่างที่เล่าไปไม่ว่าจะเป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบแล้วก็ในรุ่นขุมพลังไฮบริด e:HEV ครับ ในรายละเอียดของเครื่องยนต์ที่เป็นขุมพลังที่เรียกว่า Full Hybrid e:HEV ใน Honda City Hatchback นะครับก็จะเหมือนกับ Honda City ทุกอย่างนะครับประกอบไปด้วยเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับที่ใส่เข้ามาเป็นมอเตอร์ สอง ตัวเช่นกัน แล้วก็ตัวเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที ครับ นอกจากนี้นะครับตัวเครื่องยนต์ก็ยังให้แรงบิดสูงสุดมากถึง สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร แล้วก็มีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่มากถึง ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรเช่นกันครับ นี่ครับ ระบบเบรกนะครับก็ให้มาเป็นแบบไฟฟ้าหมดแล้วเป็น actuator เบรกนะ จะเห็นได้ว่าจุดที่ต่างก็คือด้านในเป็นชุดเบรกไฟฟ้าหมดแล้วครับ ก็จะมีปั๊มไฟฟ้านะครับ มีกระเป๋าที่ใส่เอาไว้ด้านในครับ ในรายละเอียดของเครื่องยนต์นะครับก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยอยู่แล้วนะครับที่ Honda เน้นในเรื่องของการออกแบบมาให้มันประหยัดน้ำมันมากขึ้น ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันเหมาะสมเลยนะสำหรับคนที่ใช้รถยุคนี้นะครับใครที่ยังไม่กล้าที่จะปรับเปลี่ยนไปใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับขุมพลังไฮบริดแบบนี้ก็ประหยัดแน่นอน เพราะว่าเราเองก็ได้ทดสอบมาแล้วนะครับ มันค่อนข้างจะประหยัดมากเลยครับ ห้องโดยสารของ City Hatchback e:HEV นะครับต้องบอกว่าดีไซน์มันก็คล้ายกันนะเหมือนกันเลยนะครับในกลุ่มของ Hatchback ทั้งหมด หรือว่าในกลุ่มของ Honda City ทั้งหมดนะครับดีไซน์ของห้องโดยสารก็คล้ายกัน แต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนในส่วนของรายละเอียดที่มันดูแตกต่างจากโฉมที่แล้วไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดของหน้าจอที่มีความชัดเจนมากขึ้น มีการปรับเปลี่ยนจอ interface ด้านในใหม่นะครับแล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดฟอนต์ต่างๆ มีการปรับเปลี่ยนใหม่ให้มันดูทันสมัยมากขึ้นครับ นอกจากนี้นะครับจอชุดนี้นะครับยังสามารถรองรับการเชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ยังสามารถรองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายได้ด้วยครับ รวมถึงนะครับถ้าเป็นในขุมพลัง Hybrid e:HEV หรือว่าในรุ่น อาร์ เอส ก็จะได้ในเรื่องของกล้องที่เรียกว่า Honda Lane Watch นะครับหรือว่ากล้องแสดงภาพมองมุมทางฝั่งซ้ายนะครับใส่เข้ามาด้วยครับ ก็จะมาพร้อมกับเส้นกะระยะทั้งหมดเช่นกัน นอกจากนี้นะครับกล้องมองหลังก็ใส่เข้ามาด้วยมาพร้อมกับเส้นกะระยะเช่นกัน สามารถปรับเปลี่ยนมุมมองได้ สาม รูปแบบนะครับเหมือนกันทั้งหมดครับก็จะเป็นฟีเจอร์ฟังก์ชันนะที่ใส่เข้ามาด้วยครับรายละเอียดของชุดแอร์นะครับหรือว่าระบบปรับอากาศที่ใส่เข้ามาก็เหมือนเดิมนะครับใส่เข้ามาครบเลยนะครับหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับช่องเสียบชาร์จไฟต่างๆ ที่ให้เข้ามานะครับเป็น ยู เอส บี Type A สองจุดสอง ตำแหน่งครับส่วนจุดที่น่าสนใจจุดที่มันดูแตกต่างเลยนะเมื่อเทียบกับในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบก็คือนี่ครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ใส่เข้ามาด้วยครับใส่เข้ามาด้วยซึ่งน่าสนใจมากๆ นอกจากจะได้ในขุมพลังไฮบริด e:HEV ที่ประหยัดน้ำมันมากๆแล้วนะครับเราก็จะได้ในเรื่องของ Honda Sensing ก็จะมีความหลากหลายมากขึ้นนะก็เหมือนกับในรุ่นพี่ๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Honda Civic Honda เอช อาร์ วี อะไรต่างๆนะครับก็ใส่เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มาด้วยครับส่วนในเรื่องของระบบความปลอดภัยชั้นสูงที่เป็น Honda Sensing ก็จะมีระบบที่เรียกว่า Adaptive Cruise Control หรือว่ารักษาความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันตามรถคันข้างหน้าซึ่งสามารถแปรผันได้ที่ความเร็วต่ำด้วยนะครับตรงนี้ก็จะมีความพิเศษสำหรับในขุมพลัง e:HEV เช่นกันครับ ก็จะมีจุดต่างนะที่พอจะเล่าสู่กันฟังได้อย่างชัดเจนประมาณนี้นะครับส่วนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยชั้นสูงนะครับ Honda Sensing เหมือนกันนะครับชุดควบคุมพวงมาลัยต่างๆก็เหมือนกันกับในรุ่น อาร์ เอส ทุกอย่างครับก็จะเป็นระบบควบคุมเครื่องเสียงนะครับระบบควบคุมจอ ที เอฟ ที ซึ่งในรุ่น e:HEV ก็จะได้จอดิจิตอลขนาดใหญ่ขึ้นก็จะเป็นจอแสดงข้อมูลการขับขี่จอแสดงข้อมูลการทำงานของระบบ Hybrid e:HEV เอาไว้ทั้งหมดครับ มาดูกันที่ราคานะครับราคามีการเปลี่ยนแปลงไหมสำหรับในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับหลังจากปรับโฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นเริ่มต้นนะครับรุ่น S Plus ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนเดิมนะครับแล้วก็รุ่นถัดขึ้นไปรุ่น เอส วี มีการปรับราคาขึ้นมาอีกเล็กน้อย สี่พัน บาทนะครับมาอยู่ที่ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับส่วนรุ่นท็อปสุดตกแต่งสปอร์ตเข้ามาในรุ่น อาร์ เอส นะครับตั้งราคาเอาไว้ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับเรียกได้ว่ารุ่นท็อปสุด อาร์ เอส ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงราคาเช่นกันครับ คันนี้นะครับเป็นรุ่น เอส วี นะครับที่ปรับราคาเพิ่มขึ้นมาอีก สี่พัน บาทนะครับมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ต้องบอกเลยนะครับว่า City Hatchback ในรุ่นปรับโฉมปี สองพันยี่สิบสี่ ก็มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ แล้วก็ในส่วนของนี่ครับ ชิ้นที่เป็นโครเมียมด้านบนนะครับก็มีดีไซน์ใหม่เช่นกัน เรามาดูรายละเอียดของกันชนก็จะเป็นกันชนที่มีดีไซน์ใหม่นะครับดูสปอร์ตมากขึ้น ส่วนไฟตัดหมอกไม่ได้ใส่เข้ามานะ ถ้าเราดูรายละเอียดอื่นๆนะชุดไฟหน้าต่างๆที่ใส่เข้ามาเป็นโปรเจคเตอร์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ใส่เข้ามาทั้งหมดเช่นกัน มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับดีไซน์ของชุดไฟหน้าก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากเดิม ส่วนล้อที่ใส่เข้ามานะครับนี่ครับรายละเอียดของล้อก็ใส่เข้ามาเป็นล้อขนาด สิบห้า นิ้วมาพร้อมกับยางขนาด หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า ครับ แล้วก็ล้อที่ใส่เข้ามาก็จะเป็นล้อลายก้านดูเรียบหรูดีครับ เช่นเดียวกับไฟท้ายนะ ด้านท้ายก็มีการปรับเปลี่ยน ดีไซน์ต่างๆนะครับ แม้ว่าอาจจะดูคล้ายเดิม แต่ว่าดีไซน์มันก็จะดู หรูหราทันสมัยมากขึ้น แล้วก็ไฟต่างๆที่ใส่เข้ามานะครับ ก็ข้างในก็จะเป็นแถบแดงหมดเลยนะ เป็นไฟ แอล อี ดี ที่ใส่เข้ามา มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สาม จุดเด่นของดีไซน์แบบท้ายลาดแบบนี้นะครับ Honda ก็นำเสนอในเรื่องของการปรับพับเบาะนั่นเองนะครับ การปรับพับเบาะของ Honda นะครับ Honda ก็จะเรียกมันว่า Ultra Seat นะครับ สามารถปรับได้ถึง สี่ รูปแบบ หรือว่าปรับได้หลากหลายทำให้คนที่ใช้รถซิตี้คาร์รถเล็กๆนะครับ ก็มีความคล่องตัวในเรื่องการขนถ่ายสัมภาระมากขึ้น หรือว่าไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ไปซื้อของตามห้างก็สามารถ ใส่ของได้อย่างสบายๆ ซึ่งใส่ของได้จุด้วยนะครับ ภายในก็สามารถปรับได้ถึง สี่ รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Utility Mode นะครับ เบาะหลังก็สามารถปรับได้อย่างราบเรียบในลักษณะนี้เลยครับ นอกจากนี้ก็ยังมี Long Mode นะครับ เบาะด้านหน้าก็สามารถปรับ แล้วก็เบาะด้านหลังก็สามารถปรับพับเพื่อจะเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของตามแนวยาวนะครับ จะเห็นได้ว่าเบาะหน้าถ้าเราปรับพับลงไปนะครับ มันก็สามารถเก็บของตามแนวยาวได้มากขึ้น นอกจากนี้ก็ยังมี Tall Mode นะ สามารถปรับพับเบาะหลังเพื่อจะขนในลักษณะที่เป็น กระถางต้นไม้ หรือว่าขนลักษณะของวัสดุทรงสูงแนวตั้งได้ด้วยครับ รวมถึงนะครับก็จะมี Refresh Mode นะ ก็จะเป็นการปรับพับเบาะที่หลากหลายมากขึ้น ซึ่งตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ว่าก็จะเป็นจุดขายของรถยนต์ Honda City Hatchback นั่นเองครับ ก็จะเป็นจุดเด่นที่มานำเสนอสู่กันฟังนะ ว่ามันมีอะไรที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ส่วนดีไซน์นะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีการปรับเปลี่ยนในส่วนของไฟท้ายใหม่ ดีไซน์ของกันชนใหม่ให้มันดูสปอร์ตดูพรีเมียมมากขึ้นครับ ห้องโดยสารในรุ่น เอส วี ก็มีการออกแบบใหม่เช่นกันนะครับ ที่เราอยู่ก็จะเป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซินสามสูบเทอร์โบนะครับ อย่างที่เล่าให้กันฟังมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ ภายในก็มีการดีไซน์ให้มันดูทันสมัยมากขึ้น อย่างเช่น ตัวแผงแดชบอร์ดคอนโซลต่างๆนะครับ ชุดการหุ้มวัสดุต่างๆ ก็จะเป็นหนังหมดแล้ว แล้วก็มีการเดินตะเข็บด้วยด้ายสีขาวด้วยนะครับ ตัวเบาะนั่งก็แอบสปอร์ตนะ ปีกเบาะต่างๆ ก็หุ้มด้วยผ้านะครับ ตรงนี้ก็ดูหรูหราดูทันสมัยดูแปลกตาขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้นะจุดที่ปรับมาใหม่เลยก็คือหน้าจอนะครับ มีการออกแบบจอ interface ใหม่ หน้าจอก็มีกราฟิกที่มีความทันสมัยมากขึ้น แล้วก็สามารถรองรับในเรื่องของกล้องนะครับ มีกล้องมองหลังใส่เข้ามาด้วยครับ ส่วนชุดระบบปรับอากาศต่างๆ เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีโหมดการทำงานนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดปรับระดับทิศทางแรงลมแอร์นะครับ ปรับในเรื่องของอุณหภูมิต่างๆ ก็ใส่เข้ามาด้วย ช่องเสียบชาร์จไฟก็ใส่เข้ามาครบนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น ยู เอส บี นะครับ Type A สองจุดสอง ตำแหน่งพร้อมกับ Power Outlet สิบสอง โวลต์ หนึ่ง จุดเช่นกันนะครับ มีช่องวางอุปกรณ์ต่างๆ เอาไว้ครบ ส่วนชุดเกียร์ต่างๆนะครับ เกียร์ชุดนี้ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ที่ใส่เข้ามา มาพร้อมกับนี่ครับ ระบบที่เรียกว่า idling stop นะครับ ใส่เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ Econ Mode จะเป็นโหมดขับขี่ที่ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ ก็ใส่เข้ามาด้วยเช่นกันนะครับ ช่องวางขวดน้ำช่องวางแก้วน้ำก็เป็นจุดเด่นของ Honda อยู่แล้วนะครับ ใส่เข้ามาครบอยู่แล้วสำหรับอุปกรณ์พวกนี้ครับสำหรับพวงมาลัยนะที่ใส่เข้ามานะครับ มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง โอ้ ปรับได้สี่ทิศทางนะ เป็น city car ที่ใส่ออปชั่นฟีเจอร์พวกนี้มาครบเหมือนกัน หน้าจอด้านในก็จะเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด สี่ นิ้วที่ใส่เข้ามาก็จะแสดงข้อมูลการขับขี่เอาไว้ครบ ซึ่งรุ่นนี้นะครับใส่เข้ามาด้วย Honda Sensing ตอนนี้ก็มีในทุกรุ่นย่อยเลย ไม่ว่าจะเป็นรุ่น S Plus เอส วี แล้วก็ อาร์ เอส ก็ถือว่าระบบความปลอดภัยจัดเต็มเหมือนกันนะ ซึ่งก็จะมีระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติที่เป็น Adaptive Cruise Control แต่ว่าก็ยังไม่สามารถควบคุมได้ในช่วงความเร็วต่ำนะครับสำหรับในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบครับ ห้องโดยสารในรุ่น เอส วี ก็ปรับตามระดับของราคานะครับ ก็ยังไม่มีในเรื่องของช่องเสียบชาร์จไฟต่างๆ ช่องแอร์ด้านหลังก็ไม่ได้ใส่เข้ามานะครับ ก็จะเป็นช่องในเรื่องของการวางสมาร์ทโฟนวางโทรศัพท์มือถือที่ใส่เข้ามา แต่ว่าถ้าใครอยากจะเสียบชาร์จไฟต่างๆ ก็ต้องอาศัยจากชุดเสียบชาร์จไฟจากด้านหน้าเท่านั้นครับ ส่วนภาพรวมอื่นๆนะเบาะหลังที่มันสามารถปรับพับได้หลากหลายนะครับสี่รูปแบบก็จะเป็นจุดเด่นอยู่แล้ว ปรับพับราบได้ก็เป็นจุดเด่นอยู่แล้ว แล้วก็สามารถปรับในส่วนของตัวเบาะได้ในรูปแบบของ หกสิบ สี่สิบ ได้ด้วย มาพร้อมกับหัวหมอนหรือว่าหมอนรองศีรษะ สาม ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการติดตั้งชุด ISOFIX หรือว่าล็อกเบาะเด็กก็ใส่เข้ามา สองจุดสอง ตำแหน่งนะครับ เหมือนกันทุกรุ่นครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังใส่ในเรื่องของระบบความปลอดภัยชั้นสูงอย่างเช่น ถุงลมนิรภัยมา หก จุดรอบคันเช่นกันครับ คันนี้เป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบเหมือนกันนะเป็นตัวท็อปสุด อาร์ เอส ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงเมื่อเทียบกับโฉมที่แล้วครับส่วนชุดตกแต่งก็มีการปรับเปลี่ยนไปเช่นกันถ้าเราจะดูรายละเอียดของกันชนด้านหน้าชุดตกแต่งนี่ครับ ลิ้นบริเวณสเกิร์ตด้านหน้าหรือว่าสเกิร์ตกันชนหน้าก็มีการตกแต่งให้มันดูสปอร์ตมากขึ้นนะมีการ dip ลาย Kevlar เข้ามาชิ้นที่เป็นลักษณะของลิ้นก็ดูดุเลยครับนี่ครับให้รายละเอียดที่ดุมากขึ้นแล้วก็ช่องดักลมที่เป็นตะแกรงต่างๆก็มีดีไซน์ใหม่นะครับตรงนี้ก็ดูสอดรับกับ รถรุ่นใหม่ๆดีมาพร้อมกับโลโก้ตัวแบต อาร์ เอส นะตกแต่งเข้ามาด้วยครับส่วนล้อนะครับในรุ่น อาร์ เอส ก็จะได้ล้อใหญ่ขึ้นดีไซน์สปอร์ตนะเป็นล้อลายก้านสีดำมันเข้ามานะล้อก็จะเป็นล้อขนาด สิบหก นิ้วมาพร้อมกับยางขนาด หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบหก ครับก็ให้มาครบนะในรุ่น อาร์ เอส ล้อก็ได้สีดำมันนะครับตัวกระจกมองข้างต่างๆนะฮะเป็นสีดำมันตกแต่งเข้ามามาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะครับเสาอากาศเป็นครีบฉลามนะครับตกแต่งเป็นสีดำมันทั้งหมดเหมือนเรามาทวนกันอีกครั้งนะครับว่าในรุ่น อาร์ เอส ก็จะได้ชุดแต่งประมาณนี้แหละนะครับชุดตกแต่งสีดำมันเข้ามาแล้วก็ชุดตกแต่งบริเวณกันชนด้านหน้ากันชนด้านหลังก็เพิ่มความสปอร์ตมากขึ้น dip ลาย Kevlar เข้ามาบริเวณด้านท้ายต่างๆก็จะมีตัวแบตที่เป็นโลโก้ อาร์ เอส เข้ามานะครับ ส่วนชุดไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบรมดำมากขึ้นนะรายละเอียดของไฟท้ายแม้ว่ามันจะดูคล้ายกันแต่ว่าไฟท้ายของ อาร์ เอส ก็จะรมดำหรือว่ามีสีที่เข้มกว่านั่นเองครับ Honda City Hatchback ในขุมพลังแบบเบนซินเทอร์โบนะครับก็จะใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร สามสูบเทอร์โบนะครับซึ่งเครื่องยนต์บล็อกนี้ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ส่วนแรงบิดสูงสุดที่ได้นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตรทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ครับนอกจากนี้นะครับเครื่องยนต์บล็อกนี้ก็ยังเคลมอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยเอาไว้นะครับ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับซึ่งเราก็ได้ทำการทดสอบได้ทำการขับกันมาหลายครั้งนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าทำได้ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรได้อย่างสบายๆ แล้วก็ถ้ารีบหน่อยนะครับ สิบสี่ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เครื่องยนต์บล็อกนี้ทำได้แน่นอนครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ประหยัดแล้วก็น่าสนใจรุ่นหนึ่งของตลาดสำหรับในกลุ่มของรถยนต์อีโคคาร์ครับ ในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบถ้าเป็นตัว อาร์ เอส นะครับ จุดที่มันแตกต่างจากในรุ่น เอส วี รุ่น S Plus มีอะไรที่ต่างบ้างนะครับ ถ้าเราดูจากแผงคอนโซลด้านหน้าเลยนะครับ จะเห็นได้ว่ามีการตกแต่ง การเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงเข้ามานะครับ ตัววัสดุต่างๆก็จะเป็นการหุ้มด้วยหนังเหมือนกันนะ เป็นหนังสังเคราะห์ที่ใส่เข้ามานะครับ ตัวพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยที่หุ้มด้วยหนังนะ แล้วก็มีการเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงใส่เข้ามาครับนอกจากนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดการตกแต่งที่เป็นสีดำมันมากขึ้นนะบริเวณกรอบ ช่องแอร์ต่างๆ แล้วก็บริเวณชุดควบคุมพวงมาลัยต่างๆ ก็จะมีกรอบสีดำมันตกแต่งเข้ามามากขึ้น มาพร้อมกับแป้น Paddle Shift ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ที่เป็นชุดตกแต่ง อาร์ เอส อย่างเช่นแป้นนะครับแป้นเบรก แป้นคันเร่งต่างๆ ที่ตกแต่งแบบอลูมิเนียมเข้ามาก็จะเป็นอุปกรณ์ในรุ่น อาร์ เอส นั่นเอง ในรายละเอียดของเบาะนั่งก็จะมีดีไซน์คล้ายเดิม ถ้าเทียบกับ ตัว เอส วี แล้วนะครับก็จะต่างกันเล็กน้อย อย่างเช่น ชุดตกแต่งที่เป็นแถบสีแดงเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นตรงกลางที่เป็นหนังสีแดงเข้ามานะครับ แล้วก็ปีกเบาะต่างๆ ที่เป็นวัสดุผ้าสีแดงเข้ามา ถ้าถามว่ามันต่างอะไรกับตัว เอส วี บ้างก็คือสีนั่นเอง เพราะว่าสีในรุ่น เอส วี ก็จะเป็นผ้าสีขาวดำเข้ามา แล้วก็ตัวหนังก็จะเป็นหนังสีขาว แล้วก็การเดินตะเข็บต่างๆ รุ่นนี้เป็นการเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดง แต่ว่าในรุ่น เอส วี ก็จะเป็นการเดินตะเข็บด้วยด้ายสีขาวครับ ก็จะเป็นรายละเอียดที่แตกต่างกันเล็กๆน้อยๆ เช่นเดียวกับชุดคอนโซลเกียร์ที่ใส่เข้ามา ก็ให้ในเรื่องของ idling stop นะครับ ชุดเกียร์ในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สามสูบแบบนี้ก็ใส่เกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที เข้ามาด้วยครับ ก็ให้เข้ามาครบนะ ไม่ว่าจะเป็น Econ Mode ซึ่งจะเป็นโหมดการขับขี่ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับ ก็ใส่เข้ามาด้วยนะครับ รุ่นนี้ก็เคลมเอาไว้แล้วนะครับว่าสามารถทำได้ถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรครับ ที่นั่งด้านหลังนะครับในรายละเอียดแล้วนะครับ จุดที่ต่างกันจริงๆนะในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบก็คือการใส่ช่องเสียบชาร์จไฟเข้ามาเป็น power outlet สิบสอง โวลต์นะครับเข้ามา สองจุดสอง ตำแหน่งนะครับตรงนี้ก็แอบอยากให้เปลี่ยนเหมือนกันนะถ้าได้เป็น ยู เอส บี Type A Type C ใส่เข้ามาก็น่าจะสะดวกมากขึ้นนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปใส่หัวแปลงไฟอะไรต่างๆนอกจากนี้นะครับในรายละเอียดอื่นๆนะครับมันต่างอะไรกันบ้างนะครับชุดตกแต่ง อาร์ เอส ก็เหมือนเดิมทั้งด้านหน้าด้านหลังก็ให้มาครบนะทั้งเวนแผงข้างประตูที่เป็นการเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงเข้ามาเบาะนั่งต่างๆก็ตกแต่งมาคล้ายกันนะครับหุ้มด้วยหนังแล้วก็มีการเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงแถบตรงกลางก็ตกแต่งแถบสีแดงเข้ามาสำหรับตัวเบาะนั่งต่างๆนะครับก็เหมือนกันเลยนะครับแฮชแบ็กทั้งหมดเบาะนั่งดีไซน์แบบ Ultra Seat ปรับได้สี่รูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น Utility Mode นะครับ ก็จะปรับได้หลากหลายมากขึ้น Long Mode Tall Mode แล้วก็ Refresh Mode นะครับทั้งหมดสี่รูปแบบสำหรับใน Honda City Hatchback รุ่นนี้ครับ จุดที่น่าสนใจอีกอย่างนะครับ Honda ก็มีการเพิ่มการรับประกันเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้บริโภคมั่นใจให้กับลูกค้ามากขึ้นจากเดิมนะครับสามปี หนึ่งแสน กิโลเมตรเป็น ห้า ปี หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรนอกจากนี้นะครับ Honda ก็ยังจัดแคมเปญในช่วงเปิดตัวไปจนถึงเดือนเมษายนนะครับเป็นแคมเปญเด็ดนะครับที่สามารถให้เราเลือกได้อย่างมากมายเลือกได้อย่างหลากหลายมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบก็จะมีแคมเปญอาทิดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมกับ Ultimate Care นะครับรวมถึงนะครับก็ยังมีในส่วนของดาว ห้าเปอร์เซ็นต์ และก็จะมีในส่วนของยอดผ่อนต่อเดือน ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ บาทเช่นกันครับก็จะมีสามทางเลือกนะครับให้เราเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นครับส่วนในตัวของขุมพลังไฮบริดก็จะมีโปรโมชั่นที่น่าสนใจเช่นกันนะครับนอกจากจะได้ราคาใหม่ที่ถูกลงกว่าเดิมแล้วนะครับโปรโมชั่นก็ยังเป็นโปรโมชั่นเด็ดเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมกับประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับที่แถมให้รวมถึงเงินดาวขั้นต่ำ สามหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทและก็ยอดผ่อนต่อเดือนนะครับ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะครับเป็นสามทางเลือกให้เป็นเจ้าของในรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริด อี เอช อี วี หรือว่าในขุมพลัง อี เอช อี วี ได้ง่ายเช่นกันครับ คงจะได้เห็นรายละเอียดในทุกรุ่นย่อยแล้วนะครับ Honda City Hatchback ในรุ่นปรับโฉมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับมันน่าสนใจอะไรอย่างไรบ้างสำหรับใน ห้า รุ่นย่อย แล้วก็ที่ผมบอกไปนะครับว่าจุดที่น่าสนใจเลยก็คือในรุ่นย่อยใหม่ หรือว่าในรุ่น เอส วี นั่นเอง เพราะว่ารุ่น เอส วี ก็ได้ราคา เจ็ดแสน สองหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับในขุมพลังไฮบริดต้องบอกว่าถูกมากๆ ถูกลงกว่าเดิมหรือว่าถูกลงกว่าในรุ่นซีดานเช่นกัน แล้วก็ในเรื่องของฟังก์ชันฟีเจอร์ก็ไม่เป็นรองใคร เช่นเดียวกับในรุ่น อาร์ เอส ที่มีราคาปรับลงมาอีก ห้าหมื่น บาทนะครับต้องบอกว่าว้าวแน่นอนนะครับแข่งขันกันในตลาดได้สนุกแน่นอน และก็ทั้ง ห้า รุ่นย่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ แล้วก็รุ่นขุมพลังไฮบริด e:HEV เราก็ได้เจาะลึกในรายละเอียดคร่าวๆมาฝากกับทุกท่านได้ทราบแล้วครับ ช่วงท้ายก็ต้องขอขอบคุณบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดนะครับที่เปิดโอกาสให้เรามาเจาะลึกในรายละเอียดของรถยนต์ Honda City Hatchback รุ่นใหม่นะครับสำหรับขุมพลังเบนซินเทอร์โบ แล้วก็ Hatchback ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าก่อนที่จะจากกันไปฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานของ CarInner ทุกท่านด้วยครับ